สื่อประกอบการเรียนการสอนเนื่องในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยครูต๋อมแต๋ม รติพร รอดดี วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เรื่องการแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือว่า flowchart ค่ะ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เป็นการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสลำลองหรือว่า pseudocode นะคะ มาถึงเรื่องราวในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นการแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือว่า flowchart ส่วนผังงานหรือว่า flowchart เนี่ยจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ การเขียนผังงานเพื่ออธิบายการทำงานของโปรแกรมผังงานหรือว่า flowchart นะคะ ก็จะเป็นการนำสัญลักษณ์มาแทนลำดับขั้นตอนในการเขียนโปรแกรม ซึ่งสัญลักษณ์ในการออกแบบเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐาน ซึ่งเป็นความเข้าใจระหว่างกันระหว่างคนเขียนโปรแกรมกับคนที่ต้องการจะสื่อสารขั้นตอนของสัญลักษณ์ในการเขียนโปรแกรมเนี่ยจะเป็นอะไรที่ตายตัวซึ่งมีการกำหนดไว้แล้ว ซึ่งเราจะได้เรียนกันในต่อไปค่ะ
สัญลักษณ์ตัวแรกนะคะคือสัญลักษณ์แคปซูล ซึ่งสัญลักษณ์แคปซูลเนี่ยจะเป็นจุดที่แสดงจุดเริ่มต้นและก็จุดสิ้นสุด ภาษาอังกฤษก็คือ start and end นะคะ จุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของอะไร จุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของการทำงานของโปรแกรมนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรนะคะ คือสัญลักษณ์ตัวต่อมา ลูกศรทั้งสี่ทิศทางเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ในการบอกทิศทางหรือว่า flow line ซึ่งสัญลักษณ์ในการบอกทิศทางเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นลูกศรทั้งสี่ทิศทาง ทั้งชี้ไปข้างบน ชี้ลงข้างล่าง ชี้ไปทางซ้ายหรือชี้ไปทางขวานะคะ เป็นทิศทางในการไหลข้อมูลหรือการทำงานของโปรแกรมนั่นเองค่ะ ลูกศรแสดงทิศทางนะคะ จะแสดงการทำงานของโปรแกรมแล้วก็การไหลของข้อมูลว่าข้อมูลเนี่ยจะไปในเส้นทางไหนขึ้นไปข้างบนลงไปข้างล่างไปซ้ายหรือไปขวาแบบนี้ค่ะ เป็นการแสดงทิศทางค่ะ สัญลักษณ์ตัวต่อมานะคะเป็นสัญลักษณ์ที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สัญลักษณ์ตัวนี้เรียกว่าสัญลักษณ์กระบวนการหรือว่า process นั่นเองค่ะ สัญลักษณ์กระบวนการมีไว้ทำอะไร สัญลักษณ์กระบวนการนะคะ เป็นคำสั่งในการประมวลผลหรือว่ากำหนดค่าให้กับข้อมูลในส่วนที่มันเป็นขั้นตอนที่เป็นปกติอย่างเงี้ย จะอยู่ในสัญลักษณ์กระบวนการตัวนี้นั่นเองค่ะ มาถึงสัญลักษณ์ที่หน้าตาเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูหรือสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ในการรับข้อมูล ย้ำนะคะว่ารับข้อมูล Manual Input นะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะเอาไว้นำเข้าข้อมูลโดยการรับค่าเข้าทางแป้นพิมพ์ ก็คือผู้ใช้เป็นคนกรอกข้อมูลลงในแป้นพิมพ์เพื่อป้อนข้อมูลเวลาที่เราเจอสัญลักษณ์ตัวนี้มันก็คือสัญลักษณ์ที่มีการรับข้อมูลเข้าจากแป้นพิมพ์นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นสัญลักษณ์ที่หน้าตาแปลกประหลาด คล้ายๆกับรูปของดินสอนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าสัญลักษณ์แสดงผลหรือว่า Display สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะจะเป็นคำสั่งที่สั่งให้โปรแกรมนั้นแสดงผลออกทางหน้าจอหรือออกทางจอภาพ เพื่อให้เราเห็นกระบวนการที่ทำเสร็จแล้วหรือผลลัพธ์ที่แล้วเสร็จที่ต้องการให้แสดงผลออกมาค่ะ สำหรับสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ หรือว่าคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คล้ายๆนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเรื่องของการตัดสินใจหรือ decision นะคะ สัญลักษณ์นี้จะปรากฏเมื่อเราเกิดการตัดสินใจ มีการตรวจสอบเงื่อนไขเพื่อตัดสินใจ มีการเลือกตัดสินใจระหว่างใช่ไม่ใช่ มีไม่มี ถูกหรือผิด เพื่อให้โปรแกรมมีทางเลือกไปทางใดทางหนึ่งค่ะ และสัญลักษณ์ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นวงกลมเล็กๆวงเดียวนะคะ สัญลักษณ์นี้จะใช้ควบคู่กับสัญลักษณ์ในการตัดสินใจ อันนี้เรียกว่าจุดเชื่อมต่อหรือว่า connector นะคะ จุดเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมต่อของผังงานที่อยู่ภายในนะคะ ส่วนใหญ่สัญลักษณ์ตัวนี้จะใช้ควบคู่กับสัญลักษณ์ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดที่เป็นสัญลักษณ์ในการตัดสินใจเมื่อแยกออกเป็นสองทางแล้วก็จะต้องมารวมกันตรงจุดเชื่อมต่อจุดนี้สัญลักษณ์ตัวนี้นั่นเองค่ะ
สำหรับผังงาน ผังงานก็คือตัวแทนของสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ก็คือการเปรียบเทียบ หรือว่าเรียกสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยใช้คำอื่นแทน คำที่ใช้เรียกนั้นนะคะ จะเกิดการเปรียบเทียบและตีความ ซึ่งใช้กันมานานจนเป็นที่เข้าใจโดยทั่วไป อย่างเช่นสัญลักษณ์ไฟจราจรที่เป็นสากล เรารู้ว่าเมื่อถึงไฟเขียวเนี่ยเราไปได้ ไฟเหลืองเราต้องชะลอ ไฟแดงเราต้องหยุด อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราก็จึงนำสัญลักษณ์มาใช้ในการทำผังงานในการเขียนโปรแกรมโดยใช้ผังงาน ซึ่งในส่วนนี้ มันจะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะเข้าใจง่าย การใช้นำไปใช้ออกแบบโปรแกรมได้จริง แล้วก็สอดคล้องกับการเขียนโปรแกรมจริงๆ มากกว่าการเขียนด้วยข้อความค่ะ มาถึงชิ้นงานในสัปดาห์นี้นะคะ ครูจะมีรูปของสัญลักษณ์ ห้า สัญลักษณ์ มาให้นักเรียนบอกชื่อของมัน โดยครูจะมีทั้งรูปร่างรูปทรงของสัญลักษณ์ แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษมาให้ด้วยนะ แค่เติมชื่อภาษาไทยของมันลงไปว่ามันชื่อว่าอะไร ชื่อของมันบ่งบอกหน้าที่ของมันอยู่แล้วนะคะ ห้าชิ้นเท่านั้นเอง ไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งครูนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้บ๊ายบายค่ะ